ว่าไงครับ โอ้ย อะไรครับคุณตำไพ โอ้ย อะไรครับ ว่าไงครับ ว่าไง เด็กใหม่ ปีดได้เงินอยู่ ที่ปีด ตะวายจะดีนะ ถ้าแค่เราจะเปิดเป็นมือ แต่เห็น แต่มาเฮ็ดใหม่ของน้ำพูดเราเนี่ย เฮ้ย ดู ไอ้ปีด อะไรกับไฮ คุณชอบเล่นไหมครับอะ ฮะ ไม่ครับ อะไร มันมีกิจกรรมให้เล่นแล้วเนาะ ทำอะไร เป่า เอา แม่นี่ได้ดูครับ เป่า เดี๋ยวฉันจะไปดูว่าไอ้ข่อยมันทำอะไรอยู่ ไอ้เฮี้ยนที่อะไรป้อน ไม่ที่ตรงไพ่ด้วยครับ ฮ่า ข่อยด้วย ฮ่า ต้องเป็นแอปเปิ้ลครับ เป็นแอปเปิ้ล เฮ้ย แล้วต้องแอปเปิ้ลแต่ท่านั้น คนเป็นอิตาวานะ เปล่าครับ พี่นั่นเป็นหอม แต่มันจะเป็นอย่างนี้เหมือนกันครับ โอ้ เร็ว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  ทำไม น้อง อะไรนะ น้องปรีม เป็นอย่างนี้ป่ะ โต้ ผมเป็นเด็กใหม่จะมาสองคน หายแล้ว บางทีเขาจะเป็นคนไอ้หอยบ้าน บางทีให้แม่ตบหาย ให้แม่ตบหาย พูดดูปื๊ดหน่อย ฮะ ไอ้กาไปหามันตั้งแต่พี่พูดละ ไอ้ตบหายมา ไอ้กาไปหา เฮ้ย แล้วมันตบพี่หอนหมอ หอนจะไม่ยอมมัน ให้มันเข้าโคตรมือ ให้เลยครับ ให้เลย เขาไม่ยอม ไม่ยอมมันหรอก กาไปหามันตบพี่คุณตบพลาย เฮ้ย เร็ว เอ้ย หลับ เจ้าเข้ามา หลับ พ่อเป็นปี เป็นปีตอง อุ้ย ของผมมันเป็นหน่อยๆ ให้ เด็กใหม่ อะไรครับ มีอาวุธให้ถอดไว้แล้ว แล้วใน โอ้ เขามีอาวุธให้ทนด้วยนะครับ ไหนอะ เฮ้ย รู้หน่อย อาวุธตอนนี้ครับ ได้ด้วยเหรอ มันได้ด้วยเหรอเนี่ย นี่ไงอาวุธใหม่ นะ เราไม่เห็น อาวุธใหม่ เฮ้ย ดู นะครับ เป็นของผม อะไรนะ นี่มันเป็นอะไรอะ ไม่รู้ ถ้าจะเป็นปีนของเล่นนะ แต่หาว่าเป็น เฮ้ย กินมาติ ให้รู้อยู่โม ว้าว หายตัวเลย เฮ้ย เอ้ย เห็นตัวเลย มันตีมันยังดีนะเนี่ย ครับ ตามนัด โอ้ อาย มันให้ปีนติง โอ้ เอามาแต่ร้านไหน ร้านไฮปี เออ ร้านไฮปีน โอ้ย จะเอาร้านไฮปีน เอาไหมวะ ฮะ ร้านปีนไหน ร้านไฮปีน แอปเปิ้ล ฮะ แอปเปิ้ล หาย ไอ้ตอมให้ไฮ ร้านไฮปีนมาตลอดเลย แต่นี่เป็นร้านไอปีแอปเปิ้ล ต้องให้เห็น แล้วผมจะไปเตะ มันที่ว่าเป็นเห็นแลนด์ มันก็อาจจะหาเป็นตับหัวหรือเปล่า เอ้ย เฮ้ย ผมจะมันเป็นตับหัว ไอ้ตัวเด็กใหม่ ไปไหมครับ ไม่ต้องมีเลย ไปไหมอะไรครับเตอ ฮ่า แต่ไม่เป็นไร แต่มันจะโง่พอ เพราะมันโง่สองคน เดี๋ยวผมไม่รู้ที่ โอ้ย โอ้ย นี่งานจดนั้นใช่ไหม ยาอะไรครับ แต่ว่าให้เรากินได้ แต่ว่าไม่ได้เอามาต่อเท่านั้นแหละ ไม่ได้ละต่อด้วย อ๋อ ยานั่นเหรอครับ นี่เหรอครับ ที่ผมเป็นยาหรือเปล่า แต่มันตำไต่ เอ๊ะ แต่มันยาที่เราเผยไปไม่ไหว ที่ตัวตอนเห็ดแดง ใช่ ท่านจะเห็น ขีด เขาเห็นทุกคน หาดู ดู ไอ้ เรียนไต้แล้วแต่ใหม่ แต่ไอ้ ให้ตู้ฉีดยาต่อ เพราะตู้ฉีดยาให้ต่อ แต่คนอะไรมาก ตู้ไม่จ้อย ให้ต้องให้แจก แจกใหม่ เอฟ สีปริน เบื่อเลยอ่ะ เนี่ย เป็นวัตถุนี่เราเป็นราชตาเทพต้องเทพนะ อ้าว ไม่ให้ได้ที่ตอนนี้ ตอนให้ไป อุ้ย จริงแล้ว ว้าว คนนะ ไอ้ปีที่ช่วยฉันเนาะ ไปไปละ ใช่ แต่ยานี่ได้ใช้งานได้เลยนะ แต่ว่าตัวจะไม่ได้เอามาเท่านั้นแหละ ดูเลยไอ้ปีดตายละ ไอ้ตำหายเนี่ย ไม่รู้อีก แต่ถ้าตายเท่านั้นเลย นั่นมันตัวหนูหลอดแม่น ให้โคตรไม่ตายเลย เฮ้ยเลย เขาลัน เขาลันเลย เขาลันตา เขาลันเหมือนตาตูบ้าเขาไม่ตัวตัวแต่ไม่ให้ มันจะเป็นฮารันของข้าวโพด เป็นท่าไม้ตายของข้าวโพดแมน โอ้ จะบอก ให้ กาไปหามแต่ตะพี่นายไม่ให้เหรอ เฮ้ย แล้วแต่ว่าเขาไม่ตบมือเนาะ มันจะไปทำพ่อต่อแหละ แต่ป่าเต้นนิดหน่อย เดี๋ยวพูดเลย มันจะเป็นต้องพอแต่ไม่ได้ตบพอยหมอ นั่นแหละ เดี๋ยวไอ้กาไปหามันตบ หายแล้ว แต่ทีนี้มันไม่ได้ตบพี่หันน่ะ มันตบพี่อะไรนี่ ไอ้มันจะ โอ้ มันจะเห็นว่ามันตบนะ ฮะ อะไรนะ มันตบพี่หน่อยด้วยเหรอ ฮะ มันเป็นข้าวโพดด้วย ฮะ ฮะ เอ้า มันน่าจะตบนะ ไอ้กาไปหาอีกแล้วเหรอ ไอ้กาไปหามันตบเหรอ เอาขอขึ้นไปต่อนะครับ ไปแล้ว แตกใหม่ แล้วกาไปไฮไฮครับ กาไปไฮไฮ อ๋อ คนที่คนหนึ่งที่ตบพี่ฮันแล้วไอ้จอมหาย อ๋อ อ๋อ ตบเหรอ มันตบพี่ผมครับ ผมให้ตบ ผมตบพี่มันขึ้นเยอะมาก หายแล้ว ต่ออะไรมันจะน้ำมันแล้วคุณ ทำอะไรลาดตระเวนไหมครับ แต่ไม่รู้หันให้ลาดตระเวนมานานแล้ว แต่หันตะลิงทีลาดตระเวน ตัวมีหอมที่ครับ เป็นแอปเปิ้ล น่าติงไหมครับ คุณจะติงแอปเปิ้ลไหมครับ ฮะ แอปเปิ้ลนะ ฮะ รสชาติเป็นไง ก็ไม่รู้ครับ แต่ว่ามีเขาครับ มีชีวิต ผมตายตั้งนานแล้วมัน อ่ะ ใช่ ก็ไม่รู้เหมือนกัน มันจะทำได้ไง ฮะ อะไรค่ะ พอมาไปนู่นล่ะ หาฮอตแมน ไปไหน ไปหาโฮกาไปหา ที่ตะตานมันเป็นร้านตะเต็ม กาไปหามิสเตอร์พีแล้ว ได้ทำให้คุณนะจับเราทุกคนมันเป็นปี ว่าอะไร ว่าไงครับคุณกาไปหา ว่าไง ไอ้ตัวใหม่ได้ไง โอ้โห แม่งครับ คุณตบพีเย็นคม แล้วคุณต้องพลายไปด้วย คุณต้องโตเขาเล่นทองหอมผ่าไม่ตาย ฮะ ไอ้ไม่ได้ไง เขาไปเฮินอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ เตรียมตำ ตีอะไร ตีตำเพื่อ มันจะเจ็บไหม เจ็บไปเดี๋ยวจะหายแล้วครับ ไม่รู้อะไร ผมรู้หมดเลยว่าผมโคตรจะอมตะกูด ค่อยๆ แตงโม มันยิ้ม มันรีบเอาไปตัวเขา ว่ามันเป็นของไอ้คอยเขาโคตร เขาไม่รู้ ไม่ปลดมันเลย อ้าว ผมไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรใต้บ้าน ไม่ใต้บ้าน ตำตาไหม กาไปหายต้นมาเตียวต้องนะครับ เตี้ย เอ้ย แต่เต็งนี่นะ นี่จะตายไปให้หันกาไปหา กาไปหาอะไรจะตอนครับ โคตรไม่เท่าไหร่ อาฮ่า ที่โคตรแม่ดอนเนี่ย ให้เร็วครับ พี่เขาโคตรแม่น เตะตับพี่ อา เตะตับพี่กับพี่ปี ตัวละครฮะ แล้วแต่ตั้งที่เขาโคตรแม่น ไม่ได้ตับปี ไม่ได้ตับปี ฮ่า ทำมันไม่ได้ตับปี ทำเหมือนว่า ตัวหายหันตายหันมายืนเตะเตะตบ นั่นเลย ตายเถอะ อ้า หันยังไม่ตายไฟ อ้าว เป็นอะไรยังไม่ตายเนี่ย ลูกเป็นไงเนี่ย อู้ เดี๋ยวทำไมไม่เป็นไรอยู่นะ แต่ไม่เป็นไรมาก อู้ แต่เขาไม่เป็นไรเลยเนี่ย เห็นนี่นี่ ไม่เป็นไรเลย ไอ้เจ้าเนี่ย โอ้ โอ้ แน่ เวลาตอนแล้วครับ เออ อะไร ตอนท่าไม้ตายของผมไปเลยครับ ท่าไม้ตาย ตะตูมปีนานตรีนะครับ นี่ไงครับ พลังใหม่ นี่ไงพลังใหม่ อ้ว พลังใหม่อะไรจะต่อกัน ดูมันทันตายได้ไงวะ เอ้ย เป็นไปได้ยังไง พลังใหม่ของผมจะโหดมากไปเป่าดีนะ แต่มันมาทะลันใหม่ ผู้คลาไม่ตายเตือนใหม่ละตายหมดไง ตัวละครใหม่ ตัวละครตมพายไอ้ไปเข้าตีเนี่ย โอ้ย เข้าตีแล้ว ดูตอนที่เขาพูดเหมือนผู้โว้ ก็พอตายแล้วเนาะ ก็ไปหาตายแล้วมัน เพิ่มไม่ต้องหาเขาแน่นอน นั่นแหละ คนใหม่ มันปี แต่ปีนี้หรือเปล่าเนี่ย ใครแล้วมันเหมือนวาดเลยอะ ผมว่าไปตะปูว่าเหมือนวาดใช่ไหม ปีอะไร เว้ย เหมือนอยู่แล้ว เว้ย ไม่ให้ด้วย จะได้ยังไง ผมที่คู่ก่อนนั้น ให้แล้วเขาหลับ ทำแล้วมันเมียนตู้ จะให้เขาทำอะไรคลิปหน้า ให้แต่เขาคอมเมนต์ทำอะไร แต่ว่าต้องให้ไอ้แม่จะให้ตัวเอปเปิลมาเล่นแต่เราไหม เอปเปิลคอยอะ ไป ผมจะไปเฮไอ้คอยคนนึงครับ แต่เป็นเอปเปิล ตัวละครใหม่มีตัวมันแค่นี้คน เนี่ย ตัวละครใหม่ยังไม่แค่นี้ คิดว่ายังไม่โหดคน พูดนี้เหรอ พูดนี้ฮีไม่ทำอะไรเลย แต่จะทำอะไรมั่วตัว แม่น เห็นตรงนี้ไหม เนี่ย ให้ตัวเรียก มันมีเรียกกันแล้ว อัปเดตไปตีไหม โอ้ ดู เตียงใหม่ ตัวละครใหม่ เรียกอัปเดตใหม่ นี่ ตัวรถมาตัดเอฟ อัปเดตใหม่ ไม่ให้มด คนชื่อว่าไม่ให้มดตัว แต่ว่าในตรงนี้ได้ จะมาขยับเทพ ให้ตัดต่อ นี่ขยับได้ เฮ้ เฮ้ย ให้ไม่รู้ มาได้ ทำได้ เฮ้ ไม่ให้ตัดต่อของเต็ง ห้ามหางานได้ด้วยนะ ให้ตัดตูนตีปะเนี่ย คุณไม่รู้ คุณไม่รู้ คุณไม่รู้นี่ คุณไม่ต่อ นี่ตู้ นี่ มันให้ตัดตูนของเต็งแต่เป็นตีรุน นี่รู้หรือยัง โอ้ ว้าย รู้หรือยัง เหี้ย ตัวละครใหม่ นี่ ตัวละครใหม่ อาวุธใหม่ แมปใหม่ แต่ไม่ทำแบบมีแมปใหม่ พุทธใหม่จะมานะ ยาใหม่จะมา ของใหม่จะมา ยาใหม่จะมาทุกคน ยา นี่เฮีย ที่แต่ไม่ตะมาตะเข้าแหละ อาวุธยังไม่มา พุทธยังไม่มาเลย วันนี้ไม่มีพุทธเหรอ ต้องปลดทำไม เพราะว่ายังไม่อัปเดต เราให้อัปเดต คนตีปอย เขาอยากให้ตะ ตัวละครสามตัวเนี่ย เป็นตัวละคร เป็นตัวละคร อยากให้เป็นตัวละครอะไร แต่ว่าผลปรากฏสักที ไม่มี แต่มีตัวใหม่มาแทนกัน เอปเปิล แม่นตัวใหม่มันมาเอง แต่ว่าแดนที่ว่าไอ้ป้อนจะขอที่ตุดดิ้งหรือเปล่า มันต้องเป็นอันตับทอนปะเขาโคตรเองแน่นอน ถ้าว่าไอ้เปาไอ้ปะทอนแต่ว่าไอ้เต็มโมโหอยู่แล้ว เพราะมันมาตัวเลยมันจะมาไอ้ตัวเต็มมาแต่มาไอ้ฮานะปะทอนใจจะไปจะไปเขาไปตูเรียนเรียนให้เต็มของห้องที่ผมตบมาอย่างคนอย่างนี้ไม่ให้ตีปอยนะคนหนึ่งอะ แต่ตบเพเป็นได้เอาเขาคนนี้ดีใจมากหอมพ่ออะมันตนุดตีเลยฮอบแต่ตบมา ไก่ เตะโอ้โหเตะ ฮินว่าไอ้ฮีตีได้ตีมี่ ทางก่อนจะให้ดูไปดูอะไรดูตะบน ขอให้มันจะไม่เยอะ
ครับวันนี้มีกิจกรรมครับ ให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าจะให้ตัวละครในเกม RBS สู้กับตัวอะไรครับ ก็คอมเมนต์มากันได้นะครับ คอมเมนต์กันเยอะๆเลยว่าจะให้ตัวอะไรสู้กับตัวอะไรในเกม RBS
โอย VS VS ติมเอาเฮปต้องให้ดีกว่า แปะด้านใหม่หน้าตรงที่ผมคิดมาเฮ หา เต้า เทพเต้าโอย โอย โอย เฮ เฮตัวต้นตบต้นเต็มเนี่ยแต่เฮโอย เฮเต้า เฮเต้า โอยเฮ โอย VS VS ติมมี่ ติม ติมมี่ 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 เฮพระเจ้าหอยเฮ vs ติมมี่ ตัวเองไม่ติดทีม ริโมมามาอีกตัวหนึ่ง แต่ไม่รู้ไหนตัวละครอะไรติมมี่ เฮพระเจ้าหอย vs ติมมี่เอ้ยพระเจ้าหอยเฮติมมี่ เนี่ยอยากให้เขาเอาตัวละครอะไรไปตู้แต่ตายนะแต่ไม่รู้เทเจ้าแล้วกันเพราะว่าไม่มีเกมอื่นให้เล่น รู้ น่ารักอยู่ นี่น่ารักผมเลยเอาปีหน้าตาของผมมา เนี่ยเอาหน้าตามาจะปีเป็นหน้าค่ะหน้าที่ตายนะ หน้าตบนะ เดี๋ยวให้ผมทำอะไรอ่ะก็ไปได้นะ ทำมันมาได้เยอะ
เอาละครับ ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทยทุก ท่านด้วยนะครับ ผมนะ ก็มาอยู่กับผมแกอีกเช่นเคยนะ จิมมี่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 นะ แล้ว
สวัสดีครับ ขอบคุณที่ไลค์ใน part ที่แล้ว ครั้งนี้ก็เช่นเคยผมนะ ขออีก 6,000 ไลค์ต้องไปทำอย่างอื่น ฟังให้ดีพวกเองมันกาก โอเค นี่ redstone รู้จัก รู้จักจริงเหรอ โน้ตเลย เออ จดไว้ จดไว้ redstone นะ นี่ คือสีเหลืองมาสอนใช่ไหม เพราะว่าโปรจัด มันจะจุดแล้วเป็นอย่างนี้เข้าใจนะ เข้าใจไหมเนี่ย จด เออ แล้วก็นี่นะ มันจะเป็นไฟแบบนี้ นี่ มีวงจรสายไฟ นี่วิชาเทคโนโลยีเลยเนี่ย จดเอาไว้ดีมากเนี่ย ทำอย่างนี้แล้วก็อย่างนั้นชักคันโยกลงไปแบบนี้ โอ้โห คลาสเรียนเทคโนโลยีเป็นไงล่ะ นี่ สวิตช์เปิดไฟ สามารถทำได้หลายอย่าง ไม่จำเป็นต้องใช้แค่คันโยกอย่างเดียว โอเค ลงไปอันต่อไป อื้อหือ สีเหลืองมันเตรียมการสอนดีมาก ถ้าคุณครูทุกวิชาเป็นแบบนี้จะดีมากเลยเนี่ย โอ้โห นี่ แล้วก็คันโยกสามารถเปิดอะไรได้หลายอย่างเห็นไหม เย่ เข้าใจยังจด โอเค อย่าลืมจดทุกครั้ง มากันต่อ นี่ repeater นะ จะมีหลายระดับ ก็แป๊บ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 แบบนี้จดไว้ โอเค จากนั้นก็ลองดู นี่ เป็นไง เคลนี่มันสอนลึกมากครับผมเนี่ย <laughs> ใส่นี่เข้าไป มันจะเลื่อนไป แปลงเป็นอันนี้ จดไว้ ระบบนี้มันเริ่มซับซ้อนขึ้นเลยนะ แต่ระบบนี้ ปักนี่ เปิดนี่แน่ ติดเอาไว้ ว้าว โอ้โห วัด อ๋อ ไอ้นี่ พวกบ้านลับใช่ไหม ผมเคยเห็นในวีทูเบอร์เขาทำอยู่ แล้วก็เคลื่อนไหวกลางอากาศด้วยสไลม์ โอ้โห เบสิกของของสร้างที่สุดยอดแต่ละอย่างครับผมเนี่ย คือถ้าให้ทำเองชาตินี้ผมก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า ต้องไปดูเขาทำให้เขาอะไรใน YouTube ครับผมเนี่ย เออ ได้ทำเองนี่ทำไม่เป็นบอกเลย <laughs> หลายๆ ระบบกลไกที่ผมเคยทำได้ก็ดูจาก YouTube ทั้งนั้น มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะยากนะ <laughs> แต่ไม่รู้บางคนก็อาจจะคิดว่าไม่ยากครับผมนะ เก่งวิศวะจัด <laughs> โอเค สมุดเปียกน้ำบอกส้มบอกนี่ เอาของพวกนี้ไปนะ ลองดูสอนหมดแล้ว ลองทำดู <laughs> หลายตัวบอกโหจารย์คิดว่าเราจะจำกันได้อย่างนั้นเลยเหรอ นี่ โอ้ คืออะไร ลอง โอเค อ๋อ ถ้าใครชนะได้ถ้วยทองนั่นปะ น่าจะ เออ มา จะสร้างอะไร น่าจะเป็นการออกแบบพวกผมในระบบหรืออะไร ได้แค่นี้ อันนี้เป็นระบบช่วยปลูกผัก ปึ๊บ น้ำก็จะไหลไป สวย นี่อะไร ปึ๊บ คืออะไรนั้น อ๋อ ระบบดนตรีเหรอ อ๋อ เป็นเกมไอ้นั่น ทุบตัวตุ่นอ๋อ แต่นี่มาเล่นเป็นเพลงเกมเต้น What the fuck โคตร genius ทำได้จริงไหมเนี่ย บอกโอ้ไม่เอาแล้วแม่งเซ็ง <laughs> อย่างเท่อะโอ้ระบบเกมเต้น ฮะ นี่ดูว้าระบบมินิเกม ว้า อย่างเท่เหมือนกัน ชินี่ขุดแก้ใหม่ อ๋อ คือจะแข่งใช่ไหม เห็นใครทำดีแล้ว ต้องขึ้นด้วย โอ้โห นี่กูสร้างเกม Tetris เลยได้เลย <laughs> อย่างนี้ก็ได้เลย อย่างแนวเฮ้ยจิบจิบ จิบจิบฟีแก้ใหม่ก็ได้ ระหว่างนี้ทีเลยก็รอใครจะได้ของรางวัลถ้วยทอง <laughs> ไหนไปเช็คงานหน่อย นั่นอะไร จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน อ๋อ ตัวบอกเวลา เออ ถึงเวลาแล้วไปเช็คงานอ๋อ สีแดง จานสวัสดี ไหน นี่ครับหมู หมูแล้วไง มาอย่างนี้นะครับ <laughs> ไปครับ โอ้อ๋อ ที่ทำความสะอาดสัตว์ <laughs> เป็นไงจาน ทำให้สัตว์นี่สะอาด โอเค โอเค ทำดี ทำดี เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ อ้าว แล้วมันก็เปลืออยู่ดี <laughs> อ้าว เฮ้ยจานมาพอดี นี่ทำเสร็จแล้ว ดูนะ ใส่น้ำนะ โอเค โอเค <laughs> ปึ๊บ เกิดอะไรขึ้น อ๋อ ก็จะลดน้ำให้หมด แล้วก็เน่ auto เอาผลผลิตออกมาให้ แล้วก็จ่อมเป็นไงล่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันกลายเป็นอะไร อร่อยน่าจะอ้าวไปไหนอะ จานแม่งไปแล้วโอเค โอเค <laughs> ไรฟ้าให้แม่นชิม สีส้มตกลงทำอะไรครับผมเราจะแก้มาหลายที อะไรเนี่ย What the เอออ๋อหวัดดีจานนี่ดูนะ อะไรเหรอโอ้เล่นเป็นเกม โอ้ทำเป็นเกมมาริโอตัวส้มเลย <laughs> เป็นไง เฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ได้ไปแล้ว <laughs> สีเขียวแล้วว่าไงเนี่ยมันคล้ายๆกันเลยนี่หว่า มันทำแข่งกันคล้ายๆกันอย่างเดียวเลยเหรอ นี่ครับแม่เปิดมานะ แล้วก็นี่เกม FPS ครับ <laughs> มุมมอง first person ขยับได้เองเป็นยังไง โอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ เยี่ยมมานี่ <laughs> มารวมกันรวมสกอร์แล้วใครชนะ โอเคโอเค มาประกาศผลแล้วนะ เขียวกับส้มบอกกูได้แน่นอนเลยกูทำเกม เย้เย้ เนี่ยไม่เองเอาไป โอ้ผมอ่ะที่ล้างสัตว์อะนะ เย่ <laughs> เอาไปหมู เออเว้ย ไม่เป็นไรนะ นี่ อ้าว เว้ยวะ เอาไปจากไหนอะไม่เองเอาไปเถอะเอาไม่เองเอาไปเถอะอ้าวเอาโอเค <laughs> นี่อะไรสวิตช์นี่ล่ะก็ว่าเอามาจากไหน <laughs> เป็นตัวดำโอ้ผมนะ ก็โอเค Block Battle เหรอ Note Block Battle คืออะไร จะโดนด้วยดนตรีมั้งไทยดาวอ๋อ สีเขียวยังโปรเหมือนเดิมผมนะปรมปรมปรมอื้อหือ